え、俺？
สวัสดีค่ะทุกคนมะนาวว้าวนะคือวันนี้เรามาอยู่ที่ต๋องริมทางสายสี่นี่ร้านนี้ใช่ป่ะแล้วก็คือคือปกติคือวันนี้เราจะมากินข้าวเนี่ยแหละแต่ว่าเราก็แบบเอ้ยมันเคยอยู่ใน bucket list ของเราแล้วก็ครอบครัวที่ว่าเออจะมากินต๋องริมทางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า เออ มากินที่นี่ เราก็เลยแบบว่าเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมีจุดเด่นก็คือเหมือนกับว่าเขาเอาพวกอาหารซีฟู้ดอย่างเงี้ยมาทำเป็นมาทำเป็นอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบข้าวผัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นข้าวผัดกุ้งแบบกุ้งซีฟู้ดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาลองดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง แล้วมันจะอร่อยแค่ไหน เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาลองนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะนั่นแหละ เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ คือเราอะวางวางแผนแล้วว่าจะสั่งอะไรบ้าง เพราะว่าเราดูมาทางเพจมาแล้วเนาะ ก็สั่งไปเลย คือไม่ต้องมานั่งเลือกก็แบบโอเค เอาอันนี้อันนี้ชี้ชี้ชี้ไปเลยจบปุ๊บแล้วก็รออาหารมานะคะ ไปกัน เราสั่งมาครบแล้วนะคะ ตอนนี้เราสั่งเป็นแบบ signature มา อันนี้ส่วนอันนี้ส่วนตัวอยากกินนะ ก็เลยสั่งมาคือคือมันไม่ใช่ signature หรอกแต่อยากกินนะฮะ นั่นแหละ signature ของเราก็จะมีเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็หมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน เพราะว่ามันไม่เห็นก็ปลากระพงปลากระพงผัดชาต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะที่ โอเคฮะ เรามาลองดีกว่า อันนี้เป็น
นี่เนื้อปูอยู่นี่ลูก
ใช่เห็นแล้ว อันนี้เป็นปูผัดผงเนื้อปูผัดผงกะหรี่นะคะคำยั่วๆใครดูตอนดึกก็มาม่านะคะ เอาแบบเปล่าๆนะไม่กินข้าวนะสามสองอร่อยฮะ คือ คือเนื้อปูอ่ะ มันแบบแน่น แล้วมันใหญ่มาก คือปกติเรากินแต่เนื้อปูที่แบบมันเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้คือมันแบบใหญ่มากเลยเว้ย
มันสด
ฮะ
มันสด
เออ มันสดใช่ครับ มันสดมาก แล้วก็แบบปูผัดผงกะหรี่คือเข้มข้นทุกคนเราชอบ งั้นต่อไปนะคะ เป็น
ต้มยำไหม
ต้มยำก่อนละกันเนาะ น้ำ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 ก่อนละกัน ต้มยำ ต้มยำทะเลใช่ไหม เพราะว่ามันรวมใช่ครับ
ค่ะ
ต้มยำทะเลนะคะ เราขอชิมกับแค่น้ำก่อนนะ โอเค อืม น่าลอง น่าลอง น่าชิมนะคะ ไปสามสอง ไม่เผ็ดฮะทุกคน มันเป็นต้มยำที่ไม่เผ็ดแบบกินได้ทุกคนอ่ะ เออ ต่อไปเป็นปลากระพง ปลากระพง
ผัดค่ะ
ผัดฉ่า เออ ปลากระพงผัดฉ่านะคะ ซึ่งไปฮะสาม นี่นะคะ สามสองแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าตามสามสองไป ปลากระพงนะคะ อร่อยมาก เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นมากๆ แล้วก็คือขอโทษนะคะทุกคนคือเมนูสุดท้ายเนี่ยเรา เราแบบว่าคือเราเป็นเด็กใช่ไหมเราก็กินเผ็ดได้ไม่มากเท่าแบบว่าผู้ใหญ่เขาอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ให้แม่กินแทนเนาะก็รสชาติเป็นไงคะ รสชาติเป็นไง ชิมได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อร่อยดีนะคะทานได้ค่ะ แบบ หอมกระเทียม
ใช้ได้นะคะ คือมันมีรสชาติในความเป็นซีฟู้ดมันกรอบอะเนาะเออโอเค
ค่ะ
ขอตัวไปกินก่อนนะคะปิ๊บ ก็วันนี้นะคะ จุกมากเลย แล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถมากินได้นะคะ ที่ที่เอ่อที่เราที่เราอยู่นี่คือเอ่อพุทธมณฑลสายสี่นะครับผมก็ใกล้ๆบ้านกับเราเนี่ยแหละเนาะเออสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บุยบุย